รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการคุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
Oh, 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 yeah, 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 yeah.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้านนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พิธีกรรับเชิญของเราพี่ก๊อฟเบญจพลค่ะอ้าวพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
โอ้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้
อะไรมานี่มานี่มานี่
อะไร
ออกรายการแล้วออกรายการแล้ว สวัสดีพี่ก๊อฟสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
อะไรสงสัยอะไร
คือนี่เรามาถึงในจุดที่ว่าหาบ้านคนไม่ได้เหรอเรามาเยี่ยมบ้านหมาเหรอทิพย์
ก็ที่นี่มันเป็นอาณาจักรสัตว์เลี้ยงพี่กอล์ฟแต่ว่าเราก็จะมาคุยกับเจ้าของเขาก็อยู่ที่นี่แหละ
อ๋อคุยกับเจ้าของ
ถูก
ตกใจอะสิ
อุ้ย เอางี้งี้ถามก่อนเลยเป็นคนรักสัตว์หรือเปล่ารักน้องหมาไหมจ๊ะ
เออ รักมากรักมากเวลาไปไหนจะต้องรักขึ้นรถมาตลอดเลยวันก่อนได้นี่มาไอ้อะไรนะเฟรนช์บูลด็อกโอ้โหเอาไปขายได้ตั้งหลายหมื่นเอาไปขายได้ตั้งหลายหมื่นดีดีเออดิเดี๋ยวจะไปรักตรงนี้นี่นี่
จ้ะ ไม่ใช่รักขโมยแบบนั้นหมายถึงว่าเราแบบรักเอ็นดูสัตว์เลี้ยงเออ
เอาอะไร ถ้าหากว่าคุณเป็นแฟนคลับของผม
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะไม่เคยติดตาม
เออออไปก่อนดิ ถ้าหากว่าแฟนคลับของผมคุณจะเห็น
เออ อืม
ดังกว่าเจ้าของอีก
ถูกโยอิตอนแรกนี่หลายคนนึกว่าพี่ก๊อฟแบบว่ามีภรรยาเป็นญี่ปุ่นแล้วก็แบบโยอิโยอิไม่ใช่นะคะน้องหมาที่บ้าน
โยอี บ้าเหรอ เออโยอีเลี้ยงเลี้ยงเป็นลูกเลยอย่างนี้ดีกว่า
อ่ารักหมาโอเคถ้าอย่างนี้พามาเทปนี้ได้เพราะว่าเทปนี้เนี่ยจะพามาเล่นกับน้องหมาด้วย
เออ วิดีเลยเดี๋ยวหาเพื่อนให้โยอีเพราะตอนนี้โยอีมีไอติมเป็นเพื่อนอยู่
เออ ชอบนะ นี่คืออะไรจะลักขโมยของเขา
เอาแน่นอนดิ
จะดีเหรอนี่เพราะเราจะเจอเจ้าของพามาเล่นแล้วก็พามาคุยด้วยเออ
เหรอ จะคุยรู้เรื่องเหรอทิพย์
คุยกับเจ้าของสิพี่
เอาคุยเจ้าของ
แต่บางทีเราก็คุยกับน้องหมารู้เรื่องนะ
จริงปะเนี่ย
อ่านี่แล้วพามาชิมด้วย
เฮ้ยบ้าบอชิมเจ้าของ
บ้าชิมน้องหมาสิ
ว้า จะบ้าเหรอ
เอาไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ดีเออ
เหรออ่ะก็ชิมอย่างอื่น
เอาเลยมีของชิมด้วยเหรอเออดีดีดีแล้วมีอะไรอีก
อืม สรุปเป็นคนรักหมาหรือรักจะกิน
รักหมารักหมามากเก็บเวลาไปตามถนนเนี้ยเจอหมาพวกก็ต้องเก็บเข้ามาแล้ว
อืม เออ
เก็บไปเลี้ยงที่บ้าน
เหรอ
เออพอมันเริ่มอ้วนหน่อยก็อ่ะก็ขายตัวละแปดร้อยพันสองแล้วแต่ใครจะซื้อ
ดูน่าเอ็นดู ไม่ใช่เราอย่าบอกความจริงเออ
คือเก็บชอบเก็บ
ชอบเก็บ
รักหมามาก
ถ้ารักน้องหมาหูวันนี้นี่แบบเป็นสวรรค์เลยนะคิดว่ารักน้องหมา
เอาเลย เอาดิเอาดิดีดิ
ไปหาน้องหมาก่อนหรือไปหาเจ้าของก่อน
หาเจ้าของดิ
อ่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้งั้นไปหาเจ้าของนะ นี่
ไปเลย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 
โอ้
โอ้โห
โห
เฮ้ย
พี่ก๊อฟ
อุ้ยตาย
รักต่างสายพันธุ์เข้ามาปุ๊บ
อุ้ยตาย
ฮัลโหลสวัสดี
อะไร
เฮ้ยหวัดดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดีจ้าเชิญเลย
น้องแก้มบุ๋มโอ้เดี๋ยว
โอ้โห
อ๋อ
เนี้ยไหนไหนไหนบอกว่าเลี้ยงหมาไม่ไม่ใช่หมาแล้วอะ
ฮะ เอออะไรเนี่ย
ยิบย่อย ยิบย่อย
สุดย่อยเหรอนี่คืออาณาจักรของแก้มบุ๋มเลยเห
เออ
เป็นอาณาจักรของบุ๋มเองค่ะ
รอ อุ้ยตายละ
โอ้โห
โอ้โห
ลูกเรียกว่าลูกดีกว่า ลูกๆทั้งหลาย
คือเลี้ยงมาเองทุกตัว
ทุกตัวตั้งแต่อ้อนแต่ออด
โอ้โห โอ้โห
เออแก้มบุ๋มคู่นี้นี่คลอดมาเลยไหมคะเนี่ย
อ่ะใจเย็นค่ะใจเย็น
ทำไม
ไม่รู้ไม่รู้จะผสมกับอะไรแล้วมาคลอดออกมาได้เป็นตัวแบบนี้นะ
ไม่แล้วทำไมเขาสนิทกันอย่างเงี้ย
เออนี่เขาสนิทกันมากเลยใช่ไหมคะ
เขาเป็นแบบว่าเพื่อนรักต่างสายพันธุ์
เฮ้ยเหรอ
เขาเป็นจุดขายของร้าน
เขาอยู่ท่านี้ด้วยกันตลอดเวลา
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เขาจะอยู่ท่านี้ด้วยกันตลอด แล้วเวลากลางคืนกลับบ้านไปอย่างเงี้ย ก็คือเขาก็จะไปอยู่กับแมวอีกตัวหนึ่ง
อ๋อติดแมวดิ
ติดแมว
โอ้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะตอนนี้นี่เราอยู่กันที่ไหนยังไงคะน้องแก้มบุ๋ม
ตอนนี้ก็อยู่กันที่ร้านเพชรพับลิกนะคะ อยู่ที่พาซิโอรามคำแหงค่ะ
อ๋อร้านนี้เปิดนานยังครับ
ร้านนี้เปิดนี่เพิ่งเข้าอาทิตย์ที่สอง
ย้ายมาใช่ไหม
ย้ายมาตอนแรกเปิดอยู่ที่รามคำแหงร้อยสี่สิบเปิดมาสามปี
เออ อืม
ขาดทุนมาสามปี ขาดทุนมาสามปี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกำไรก็ที่นี่แหละ
ก็ก็เลยก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวย้ายละ
เออ
เออ
สงสัย เพราะว่ามางวด
เออ
ค่ะ
แรกปุ๊บ โอ้ถูกหวยเลย
เฮ้ยจริงป่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ถูกหวยจากอะไร
จากที่นี่เลยเหรอ
เลขห้อง
อ่ะ
เลขห้องถูกเลยอ่ะแสดงว่าที่นี่ต้องเฮงเออ
เออว่ะเออว่ะเออว่ะน่าสนใจน่าสนใจ
แต่ว่าสัตว์เลี้ยงทั้งหมดก็มูฟมาอยู่นี่หมดเลย
มูฟมาหมดเลย เพราะว่าปกติมันจะเป็นสองชั้น แล้วก็แบบแมวชั้นหนึ่งแล้วก็หมาชั้นหนึ่งแล้วมันรู้สึกว่าอึดอัดเพราะมันเป็นแค่คูหาเดียวแล้วสัตว์เราอ่ะจำนวนเยอะ
เออ
แล้วจริง
เออ
ๆ แล้วเนี่ยคือเราอ่ะตอบสนองความต้องการเราว่าเราอ่ะอยากได้หมาใหญ่
อ่า
เพราะว่ารู้สึกว่าคาเฟ่เราอ่ะขาดหมาใหญ่อะไรเงี้ย
มีแต่หมาเล็ก
ใช่เพราะส่วนใหญ่คาเฟ่สัตว์เลี้ยงเขาก็จะน้องหมาตัว
ใช่
ใช่ใช่
เล็กๆที่นี่มีหมาใหญ่ด้วยเหรอ
ใช่ ก็คือเราก็เลยแบบตอบสนองความต้องการก็คือเลยทำที่นี่แล้วจะได้มีหมาใหญ่ด้วยตามที่ใจต้องการ
ดีมันกว้างขวางอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็จะมีบางตัวที่หนูแบบว่าช่วยมาอย่างตัวนั้นนะชื่อน้องสอง
เดี๋ยวนะทำไงดีอะ ทำไงดีอะ
เออเนี่ยขาเนี่ยเป็นไร
ค่ะ
ไม่รู้จะให้ใคร
อ่ะ
คือเขาอะพิการตั้งแต่กำเนิด
อะปักปัก
เออ
ก็ขาเขาก็จะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยก็
โอ้
เออ
จะมีแบบบางตัวที่ช่วยมาอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอแล้วไปเจอที่ไหน
บางทีคนก็จะทักมาเหมือนอารมณ์ว่าเราเป็นมูลนิธิอะไรประมาณนั้น
เดี๋ยวนะ คนไหนคนไหนเป็นตัวโปรดของน้องแก้มบุ๋มไหมคะ
อ๋อ
ตัวโปรดเหรอคะ
มีไหมมีไหม
จริงๆรักทุกตัวแต่ตอนนี้ love มากเลยคือตัวนี้
มานี่เราก็ชอบน้องปักนี่มากเลยอะ
ชื่อบาร์บี้
นี่จำชื่อได้หมดทุกตัวเลยไหมน้องแก้มบุ๋ม
จำได้หมดทุกตัวค่ะ
โอ้โห อ่ะนี่ชื่ออะไรเดี๋ยวคนนั้นคนนั้น
ขนม
ขนม
อันนี้มอนทาด
มอนทาด
อันนั้นฟุ้งฟิง
ฟุงฟิง
อันนี้ยกย้อน
ยักยัก ยักยัก
โธ่คนนั้นน่ะยืนนานมากเลยพี่
มามามา
ให้แล้ว
กอล์ฟ ให้เราให้อีกได้
แล้วมันฉลาดเนาะมันไม่มันไม่ไปไหนเลยนะ
เขาจะนั่งเขาจะนั่งอย่างนี้เขาอารมณ์คือเขาคิดว่าชาตินี้ไม่ได้เกิดมาเป็นหมาเกิดมาเป็นเมียแคท
ใช่ไหม
นั่งอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
แล้วเขาคิดว่าเดี๋ยวไงต้องให้ฉันอะ
ใช่แล้วทุกคนก็ให้เขาจริงๆ
เออจริงๆอยู่นิ่ง
แล้ว พี่ถามหน่อยหน้าตาเขาเหมือนกันไปหมดอ่ะน้องแก้มบุ๋มจำเขาได้ไงอ่ะ
จำได้เพราะเราเลี้ยงเขาอารมณ์เหมือนแบบพ่อแม่เลี้ยงลูกแฝดอะ
เออ
แล้วเราก็จำได้ว่าแบบลูกเราโตมาแล้วแบบหน้าตาเป็นยังไงตัวไหนเป็นยังไงยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้
ๆอื
เขา
ย
ม
มาจากไหนกันบ้างคือไปซื้อมาหรือว่าไปเก็บหรือยังไง
ส่วนใหญ่อะซื้อส่วนใหญ่ซื้อแล้วก็จะมีบางตัวที่เป็นลูกของลูกอีกทีนึงก็คือความจริงอะมีตัวโปรดคือมอนหาดมอนพี่มอนพี่มอนหาแม่หน่อย
อ๋อ ค่ะ
นี่ก็คือตัวเนี้ย
ไหน มอนทาด
เป็นตัวรักรักมากแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อของหลายๆตัวตัวในนี้ก็จะมีแบบเป็นพ่อของตัวนี้ชื่อ
อ๋อ
อ๋อ
ลูกพี่มอนแล้วก็หมูตู้ที่ซึ่งหน้าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือกลัวว่าวันหนึ่งแบบเผื่อเขาแบบเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยเรายังแบบ
เออเออเออ
มีตัวที่หน้าเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
อ๋อตั้งชื่อเองหมดเลยไหมคะ
แต่
ตั้งชื่อเองหมดเลยค่ะชื่อมันจะแปลกๆซะหน่อย
อืม
เขาเขาบอกว่าสุนัขนี่คือถ้าเกิดอายุเริ่มเยอะมากยิ่งพันธุ์เล็กนี่ไม่ให้มีลูกเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ให้มีลูกเลยเพราะว่ามันมันก็เหมือนคนอะมดลูก
เพราะอะไรอ่ะ
กระดูก
เริ่มไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กระดูกด้วยมะเอื
อ ม
อตัวไหนรับลูกค้าเก่งสุดแบบมาถึงแล้วแบบรับแขก
นี่
นี่ไงลูกคนนี้เหรอ
หน้าตาขี้เหร่มาก
ทำไมอ่ะ
คือตอนเด็กๆน่ารักมากแล้วคิดว่าแบบเฮ้ยหมาตัวนี้น่ารักมากแต่พอโตมารู้สึก
อะไรอะ
จอเจียจอเจียคือความผิดพลาดของแม่
ทำไมอะจอเจีย
จอเจียไม่น่ารักแต่จอเจียขี้อ้อนมาก
อ๋อเหรอแล้วอย่างนี้เราอยู่อยู่ในนี้เขาอึฉี่ยังไงอ่ะ
ก็เขาจะมีแผ่นฉี่ของเขาแต่ว่าบางทีเขาก็เละเทะบ้างอะไรอย่างเงี้ยปะปายไปค่ะ
เออ
อ๋อให้บอก
ก็จะมีคนคอยดู
บอกเขาไหมว่าพอแล้วลูก
เออคือไม่มี
ไม่ได้นี่คือท่านั่งปกติของเขา
เนี่ยเหรอ
จริงๆเขาจะนั่งอย่างนี้ทั้งวัน
หรอไม่เมื่อยเหรอลูกโอ้
โหชีวิต ก็คือเวลาเวลาคนจะมาเที่ยวที่นี่คือบุ๋มก็จะให้เดินเข้ามาในนี้ได้
เดินเข้ามาอย่างนี้ได้ก็คือเปลี่ยนรองเท้าล้างมือให้เรียบร้อยแล้วก็คือสามารถเข้ามาได้เล่นได้หมด
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เลย
คนนี้สงสัย
มีกำหนดไหมว่าให้เล่นกี่นาทีกี่ชั่วโมง
มีมีค่ะก็จะมีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงแล้วก็เหมาทั้งวันเลย
อ๋อ
เพราะบางคนเนี่ยเขาจะแบบว่าปล่อยลูกไว้แล้วก็ตัวเองไปกินข้าวแล้วก็กลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
อ๋อก็ดีนะ
ใช่เพราะว่าในนี้มันมีของกินเยอะ
เออ
ค่ะ
แยะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ขายของกิน
อ๋อ
ค่ะ
ด้วย
อ๋ออ๋อ
แล้วแล้วคนนี้เขาเป็นอะไรขนเขาร่วงเหรอจ๊ะ
เขาเป็นอย่างนี้สายพันธุ์
พันธุ์ของเขา
อ๋อพันธุ์
ค่ะสายพันธุ์เขาเกฮาวเกฮาวค่ะเก
สายพันธุ์อะไรอันนี้เกรฮาวที่บอกใช่
อยาก
ฮาว
ไหม
ให้ขนเขายาวไหม
ต้องทำยังไงคะ
ทำไมอะ
เอาจีแปดแปดมาหยอก
แหม
จริงๆตั้งแต่เด็กอะเชื่อไหมว่าหนูอะ
เออ
นั่ง list รายชื่อเลยว่า หมาพันธุ์ที่อยากเลี้ยงในชีวิตมีพันธุ์อะไรบ้าง แล้วจะเลี้ยงกี่ตัวเลี้ยงยังไงเลี้ยงที่ไหน
อ่า
ช่วงนี้ไปพบกับไอเดียดีๆของคนรุ่นใหม่เพื่อการต่อยอดธุรกิจ สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
Stop ความคิดแบบเก่าๆ สตาร์ทอัพธุรกิจใหม่ๆ ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนนักรบทางความคิดทุกๆคน
ธนาคารออมสินให้ความสำคัญและร่วมมือกับหลายภาคส่วน เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพ สร้างสรรค์นวัตกรรมให้เข้าสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ธนาคารออมสินจึงร่วมมือกับสถาบันการศึกษา จัดให้มีการประกวดแนวคิดสร้างสรรค์ของนิสิตและนักศึกษารุ่นใหม่ ภายใต้โครงการ จี เอส บี Startup University Model บรรยากาศการประกวดจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
น้องๆที่เข้ารอบมานี่ต้องบอกว่าค่อนข้าง professional มากนะครับ แล้วก็ได้มีการเตรียมตัวมาอย่างดี ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยได้มารับ คอมเมนต์จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านนะครับ ผมเชื่อว่า เด็กเหล่านี้เนี่ยจะเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่หรือ สี่จุดศูนย์ ของประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนครับ
พวกเราทีมไบโอพี
พวกเราทีมไบโอพีซีจากมหาวิทยาลัยนเรศวร
ซีจากมหาวิทยาลัยนเรศวรวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ตอนขึ้นไป pitching บนเวที แล้วก็เพื่อนๆทั้ง สิบ ทีมเก่งกันทุกทีมเลยค่ะ แล้วก็ผลงานของทุกๆคนน่าสนใจหมดเลยค่ะ เงินรางวัลที่เราได้ไปนะคะ ส่วนแรกเลยค่ะ เราก็จะแบ่งไว้นะคะสำหรับการที่จะไปพัฒนาให้ตัวถุงปลูกของเรานะคะ มีหลากหลายไซส์มากขึ้นตามที่ผู้ทดลองใช้ได้มี requirement มาค่ะ สโลแกนของเรานะคะก็คือ Smart Farmer เกษตรยุคใหม่ใส่ใจโลก ขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนและเป็นที่ปรึกษาให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ ได้มีการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต้นแบบ สินค้าและบริการให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม เพื่อเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนของประเทศไทย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ